สามารถเลือกเปิดก๊อกน้ำมัน
สนามนี้แชมป์ว่าไงฮะสนามนี้ แชมป์กำลังไล่มนอยู่ครับตอนนี้ สนามนี้ว่าไงฮะแชมป์ครับ ที่หนึ่งไหมครับ
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจฮะกดดันอะไรไหมครับ
ไม่กดดันครับ
ที่หนึ่งที่หนึ่ง โฮช็อตที่หนึ่ง เฮ้ยโฮช็อตอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโหแมงมืดอ่ะ
ผมเขียวขึ้นแล้ว30 วิ ออกตัวแล้วไปแล้วครับโอ้โหใครหมดครับใครหมด ตีโค้งนอกมารู้สึกจะเป็นทีเด็ดข้างหน้ามา โอ้ ออกมาแบบนี้ก็คือ29 รางวัลให้ฟัง
ซุปเปอร์คัพนั่นน่ะซุปเปอร์คัพ
นะครับว่าสีเขียวนาด้วง เอารางวัลอัดฉีดให้น้องๆวันนี้ลุยเต็มที่เลยครับ จะไล่เข้าหรือเปล่าก็เหลือแค่รอบเดียวนะครับ
สามารถ อันนี้รถแชมป์นะครับรถแรงครับ
สวสูงไปครับ นี่ 60ขึ้นนะ
ต้องเอาน้ำมาเลี้ยงหน้าปัดไว้ครับไม่งั้นเดี๋ยวความร้อนขึ้น รถแชมป์
50 บวกแน่นอน